สวัสดีค่ะ การที่ภรรยานะคะดูแลจัดการสามีให้อยู่ในความดูแล อยู่ในกำมือ แล้วก็ดูแลจัดการเรื่องการเรียนของลูก หรืองานบ้าน แล้วก็ควบคุมเงินเดือนทั้งหมด อันนี้ดูแลทั้งหมดนี่ค่ะ ก็ภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะพูดว่าชิรินิชิคุคำว่าชิริแปลว่าก้น ส่วนคำกริยาชิคุนะคะคำกริยาตัวนี้แปลว่าปูที่นอน ถ้าแปลตรงๆตามคำศัพท์นะคะ ความหมายของคำศัพท์ก็คือปูที่ก้น อ่ะ ปูอะไรตรงก้นนะเนี่ย ถ้าแปลตามสมบัติสำนวนสุภาษิตของญี่ปุ่นที่ในหนังสือสุภาษิตภาษาญี่ปุ่นที่แม่หญิงเซนเซยืมมาจากห้องสมุดญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะแปลว่าเนี่ยตามที่แปลลงมาเลยค่ะ ภาษาไทยที่เขียนไว้ก็คือภรรยาดูแลจัดการทุกอย่างในบ้านนะคะ ยังไงวันนี้เราได้คำศัพท์เพิ่มมาสองคำนะคะ ตอนในคลิปนี้คือชิริแล้วก็ชิคุเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดนะคะ แล้วคุณก็จะเก่งขึ้นวันละนิด แต่ถ้าเกิดคุณไม่สม่ำเสมอ แน่นอนว่าคุณก็จะรู้สึกท้อแล้วไปต่อไม่ได้ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกันทั้งหมดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่หญิงเซนเซได้ทุกช่องทางค่ะ YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณค่ะ